ใครที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มชมรมฟุตบอลของเราครับไปที่ใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับกับวันนี้ครับทัศนะฟุตบอลครับที่เข้าตาครับหนึ่งคู่หนึ่งรายการผมหยิบยกเป็นรายการเอากัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับเป็นทางด้านกระทิงหินโตริโน่นะครับเปิดบ้านพบทางด้านเลเช่นะครับคู่นี้ครับคิกออฟในเวลาตีหนึ่งบ้านเรานะครับเริ่มกันที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านกระทิงหินโตริโน่นะครับของลูกทีมอีวานยูริกนะครับในเกมที่แล้วพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านซัสโซโลนะครับแล้วก็เสมอมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมความพร้อมวันนี้ก็จะขาดทางด้านอาเดียงตามไมเช่นะครับกองกลางนะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนนักเตะนะครับตัวอื่นก็ถือว่ายังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับในการจัดทัพนะครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านดูวันซัมปอสตาครับจับคู่กับทางด้านอันโตนิโอซานาเบียนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนนะครับหน้าต่ำก็จะมีทางด้านนิโคลัสวาลสิตนะครับเป็นตัวผนึกเกมอีกแรงหนึ่งนะครับส่วนทางด้านเลชเช่นะครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขานี่ บุกไปเยือนทางด้านโบโลญญานะครับแพ้ให้กับโบโลญญามาแบบหมดรูปแล้วครับที่ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับกับเกมวันนี้ครับพวกเขาจะได้ข่าวดีนะครับกองหลังตัวเก่งอย่างทางด้านวาลดินเกรนเดนนะครับที่ติดโทษแบนครับในเกมที่แล้วครับกลับมารับใช้ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในการจัดทัพนะครับขุมกำลังวันนี้จะส่งทางด้านสามประสานแนวรุกก็จะมีทางด้านพอสตันคอฟวิกนะครับนิโคลัสเคสโตวิชนะครับรวมถึงทางด้านราแม็กบันดานะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้าน เรมี่อูเด้งนะครับรวมถึงทางด้านเยมเบอร์รามาดัสนี่นะครับเป็นตัวผนึกเกมอีกแรงหนึ่งนะครับกับเรทที่เปิดมาครับให้ทางด้านโตริโน่นะครับบังคับชนะนะครับชนะหนึ่งลูกนะครับได้เคแค่ครึ่งนะครับชนะสองเม็ดนะครับถือว่าได้เฮเต็มนะครับวันนี้ผมยังชอบทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านโตริโน่นะครับเชื่อว่าเกมในบ้านเกมในรังของพวกเขานี่น่าจะเก็บสามแต้มนะครับเอาชนะทางด้านเลเช่ที่ฟอร์มไม่ดีอย่างนี้นะครับไปได้นะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านโตริโน่ไปได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับให้กำลังใจด้วยนะครับในการทำคลิปวิเคราะห์ทัศนะดีๆอย่างนี้นะครับใครที่อยากจะเข้าชมรมครับไปได้ที่ทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับรวมถึงทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าชมรมอยู่นะครับ ขอท่านโชคดีมีชัยครับในค่ำคืนนี้ครับผมขอบคุณครับ